ใช้ขนาด สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะครับผม อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ Ranger Sport นะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ บาย โฟร์ ด้วยนะครับ เดี๋ยวเบียร์พาไปชมชุดแต่งรอบคันกันนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าแต่งได้ดุดันนะครับ โหดมากๆนะครับ ใส่ล้อขอบ ยี่สิบสอง เลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันนะครับว่าแต่งแบบไหนนะครับผม คันนี้นะครับเลือก custom เป็นชุดแต่งหน้า Raptor นะครับผม กระจังหน้าเนี่ยเลือกเป็น front สีดำเงาแบบนี้ด้วยนะครับ พร้อมกับไฟ mini light bar ด้านบนนะครับ เป็นสีส้มหรือสีขาวก็ได้เลือกได้นะครับ ตัวนี้มีไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Reflector นะครับ พร้อมกับไฟ Daylight C-Cam นะครับ เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของตัว Next Gen เรานะครับผม อ่ะ ตัวนี้มีระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้นะครับทำงานร่วมกับปัดน้ำฝนออโต้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับจะเป็นชายกันชนของชุด Raptor นะ อันนี้เราต้อง custom นะครับ โดยการรื้อกระจังหน้าแผงด้านหน้านะครับผมก็คือชายกันชนด้านหน้าเนี่ยออกไป แล้วก็จับตัวชายกันชนของ Raptor นะครับเข้ามาใส่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเลือกนะครับทำแผ่นกันกระแทกด้านล่างได้นะครับ ต้องการเป็นสีแบบที่พี่ต้องการได้เลยนะ อันนี้ลูกค้าขอทำเป็นสีกาไฟแบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ ตัวสปอร์ตของเรานะครับจะให้เป็นแบบแสงสีขาว ก็คือเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับตัวนี้นะอ่าเวลาหักเลี้ยวพวงมาลัยความเร็วต่ำนะครับเขาจะเลี้ยวตามนะครับ เปิดมุมอับสายตามุมต่ำให้กับเราด้วยนะครับ ก็เป็นกระบะเจ้าเดียวนะครับที่ทำได้แบบนี้นะ ซุ้มล้อของเขานะครับ ตัวนี้ก็เป็นซุ้มล้อของชุดแต่ง Raptor เหมือนกันนะครับ ออกแบบมาให้รับกับตัวชายกันชนด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็บนฝากระโปรงนะครับจะมีการอัปเกรดนะครับเป็นจมูกนะครับ อันนี้เป็นจมูกแบบติดแปะหลอกนะครับ ไม่สามารถใช้งานระบายอากาศได้นะ ก็ดูเหมือนตัว Raptor อ่า วี หก ของเราเลยนะครับ แล้วก็ล้อแม็กนะครับตัวนี้เลยไฮไลท์เลยนะครับผมอัพนะครับเป็นไซส์ขอบ ยี่สิบสอง เลยนะ ใช้ขนาด สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะครับผม อาร์ ยี่สิบสอง นะครับใช้ล้อของแอมนะครับเป็นแอม เอ ที นะครับก็ยกหน้า สอง นิ้วนะครับใส่ปีกนกปรับองศานะครับอ่าแล้วก็ใส่ร่มบากันโคลงให้ใหม่นะครับตัวนี้นะอ่าแบบนี้เลยยกแบบ feeling step แบบรถอเมริกันสไตล์นะครับผมแบบนี้เลยนะ แล้วก็ด้านข้างมีฟิล์มเซรามิกนะครับเลือกเปอร์เซ็นต์ความเป็นส่วนตัวได้ ใส่เบ้ารองกันรอยนิ้วมือนะครับให้แบบนี้เลย แล้วก็เลือกสาดโคนสติกเกอร์เบาๆนะครับอ่าอันนี้แบบตามสไตล์ลูกค้าได้เลยนะครับผมแล้วก็ roll bar นะครับ Hamer นะครับตัวนี้อ่าเป็นตัวแบบพรีเมียมเลยนะ เป็น roll bar แบบใหม่นะครับแผ่นยาวแบบถึงกระบะหลังเลยนะ แล้วก็ตัวนี้มีตัวไฟ แอล อี ดี ด้วยครับเวลาไปเข้าแคมปิ้งนะครับก็สามารถใช้งานแบบตัวไฟ แอล อี ดี ได้เดี๋ยวผมเปิดการใช้งานให้ดูนะว่ามันใช้งานแบบไหนนะครับผมอ่าแล้วก็ด้านหลังนะครับตัวนี้วางโช้คอัพนอกซีนะครับอย่างที่ผมแจ้งตัว Next Gen เราเนี่ยวางโช้คอัพยูนอกซีก็เพิ่มมิติตัวรถให้ใหญ่ขึ้นนะครับ balance รถดีนะครับบวกกับโช้คหลังเนี่ยเป็นโช้ควางสลับด้วยนะครับในตัว Ranger Sport ได้โช้คเป็น สองจุดศูนย์ monotube ด้วยนะครับก็เป็นแก๊สผสมน้ำมันก็ให้ความนุ่มนวลที่ดีอยู่แล้วนะอ่าแล้วก็อัปเกรดนะครับด้านท้ายเนี่ยเป็นกันชนเหล็กแบรนด์ Hamer เหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับก็มี winch ลากจูงให้แบบนี้เลยนะครับผมอ่าพร้อมกับห่วงตัวโอเมก้านะครับดูแข็งแรงบึกบึนแบบนี้นะมีไฟถอยให้ด้วยนะครับตัวนี้เวลาถอยก็ให้แสงสว่างนะครับเวลารถอยู่ข้างหลังเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนนะครับตัวนี้ใส่ bumper ท้ายนะครับสีดำเงาตัดดำด้านนะครับแบบนี้เลยนะเว้นตรงโลโก้เพราะว่ามีกล้องถอยนะครับตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ ภายในตัวสปอร์ตนะครับเป็นเบาะหนังอยู่แล้วจากโรงงานนะครับให้ได้เนี่ยเป็นสีเทานะครับผมก็เบาะเป็นทรงอกกระชับนะครับอ่ารัดสรีระทำให้เกิดความปลอดภัยในการขับขี่นะครับพวงมาลัยเป็นไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของเราเป็นเจ้าเดียวเลยนะอ่ามีระบบ pull diff ชดเชยการส่ายเหมือนรถยุโรปแพงๆเลยนะครับผมอ่าแล้วก็จอหลังผู้ขับขี่เป็นจอภาษาไทยนะครับแปดนิ้วแบบดิจิตอลนะครับผมแบบนี้เลยใช้งานง่ายนะครับแล้วก็จอตรงกลางเป็นจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อแบบไร้สายด้วยนะครับก็เป็นเจ้าเดียวนะครับที่เชื่อมต่อแบบไร้สายดึง Google Map ไปโชว์ได้แล้วก็เล่นเพลงได้นะครับผมอ่ะแล้วก็ด้านล่างเป็น Wireless Charger นะครับตัวนี้เป็นตัว สี่คูณสี่ นะครับผมมีระบบการปรับโหมดนะครับแบบด้านนี้เลยนะ ทู High โฟร์ High โฟร์ Low มีให้ครบๆแบบนี้เลยนะครับผมเกียร์อัตโนมัติหก สปีดนะครับระบบสตาร์ทเป็นแบบปุ่มกดนะครับแล้วก็ตัวนี้แผงไฟด้านหน้าเนี่ยย้ายมาอยู่ตรงนี้ใช้งานง่ายนะครับไม่ได้อยู่ตรงตัวก้านไฟเลี้ยวแล้วนะครับผมอ่ะ แบบนี้เลยนะครับประมาณนี้นะชุดแต่งชุดนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นชุดใหญ่จริงๆนะครับผมอ่ะพี่ๆท่านไหนอยากได้ก็ตัวนี้นะครับ เป็นโปรโมชั่นที่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับอันนี้เรียนตามตรงเพราะว่าชุดแต่งเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักนะครับพี่ๆท่านไหนอยากได้โปรโมชั่นแบบนี้นะครับอยากแต่งแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเบียร์จัดให้นะครับก็เราเข้ามาคุยกันนะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ